โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน คือ
No one's on it.
It's alright, I'm just greeting. ตอนชั่วโมงผ่านมาคือท้องฟ้าตรงนี้คือ <laughs> ดำมากนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มีฝนระยิบระยับนะคะ แต่ตอนนี้ท้องฟ้าคือแบบสวยงามมาก ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ มาดูท้องฟ้าด้วยกันเนาะ แบบโอ้โห สวย มันสวย ตรงนั้นฝนคงจะลงนะ เห็นฝนลง
This aquarium
โอ้ เห็นเครื่องบินไหมคะทุกคนกำลังลงมา ไม่รู้ว่าเครื่องบินประเทศไหน <laughs> เครื่องบินจากต่างประเทศนะคะกำลังจะ landing the flight TG TG หรือ YG TG ถ้า TG นี่คงจะมาจาก Bangkok นะคะทุกคน <laughs> ขึ้นไลฟ์แล้วเด้อพี่ยูเห็นไหมท้องฟ้าจะแบบจะเปลี่ยนนะ ทุกๆ1นาทีท้องฟ้าจะเปลี่ยน ทุกคนเห็นไหมสีมันออกแบบจางๆเนาะ ออกแบบจางๆนะคะ ตรงที่มีแสงสว่าง เห็นไหม สีจางๆเลย ตรงนี้ออกจางแล้ว เมื่อก่อนยังแดงเข้มอยู่เลย นี่นะคะ บรรยากาศหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะ คือเลิกงานมาเราก็แบบนั่งดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็เห็นไหม วันนี้ร้อนนะคะทุกคนร้อนมากๆ ก็ดูบรรยากาศไปแล้วก็มีหมาเห่าไป <laughs> หมาเห่าไปแล้วก็ตะวันตกดินไปนะดูอากาศ เห็นไหม อากาศของเมลเบิร์นไม่เหมือนใครนะคะทุกคน ถ้าใครได้มาอยู่เมลเบิร์นนี่จะรู้นะว่าอากาศอยู่ที่เมลเบิร์นนี่ไม่เหมือนใครจริงๆ